สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ จากร้านอิ่มสบายคาเฟ่ค่ะ
สบายคาเฟ่
ทำไมถึงชื่ออิ่มสบายก็เพราะว่าอ้างอิงมาจากร้านคุณแม่ที่เป็นร้านหมูกระทะนั่นเองค่ะ เปิดมาได้ปีนี้ครบ 20 ปีแล้วค่ะสำหรับร้านคาเฟ่ของเรานะคะ ก็จะ renovate จากบ้านเก่า รุ่นคุณปู่คุณย่าขอเจ้าของที่นะคะ ขอเปิดร้านคาเฟ่แล้วก็ renovate ตามสไตล์ที่เราชอบค่ะ สร้างจากสิ่งที่เราชอบนะคะ กาแฟเครื่องดื่มเบเกอรี่ขนม ค่ะสำหรับเมนูแนะนำที่ร้านนะคะ ก็จะขอแนะนำเมนูมะปี๊ดเลยค่ะมะปี๊ดของเรานะคะ จะเป็นมะปี๊ดคั้นสดค่ะ หลายๆ คนงงนะคะว่ามะปี๊ดคืออะไรมะปี๊ดก็คือส้มจี๊ดนั่นเองนะคะมะปี๊ดเป็นภาษาจันทบุรีที่เขาจะเรียกกันว่ามะปี๊ดก็คือส้มผลเล็กๆ ลูกเล็ก ๆนะคะ ก็เราก็จะคั้นสดเลยค่ะ เอามาใส่เป็นโซดาก็ได้นะคะ ใส่กาแฟหรือว่าใส่เป็นน้ำผึ้งมะนาว ใส่น้ำอัญชันก็ได้ค่ะ ที่ร้านสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกเมล็ดกาแฟได้ค่ะ มีเมล็ดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจากแถบแอฟริกา หรือว่าจากไทย หรือว่าจะคั่วเข้มคั่วอ่อนหรือว่าคั่วกลางได้เลยค่ะ ส่วนขนมนะคะหลักๆที่หลาย ๆ คนเปิดร้านเข้ามาเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะถูกใจเลยก็คือขนมปังปิ้งค่ะ เราจะเป็นขนมปัง homemade นะคะ แล้วก็ทาเนยแล้วก็ปิ้งราดซอสตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือว่าจะเพิ่มเป็นผลไม้เป็น honey toast ก็ได้ ส่วนขนมอย่างอื่นก็มีให้เลือกมากมายเหมือนกัน
สบายคาเฟ่
ถ้าพูดถึงในร้านกาแฟในทุกวันนี้นะคะ ก็คู่แข่งก็มากมายค่ะ ที่ร้านเรายังคงเป็นอิ่มสบายทุกวันนี้ได้นะคะ ก็อาจจะเพราะด้วยหนึ่งในเรื่องของหลาย ๆ คนชื่นชอบในการแต่งร้านนะคะ ไอเดียเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาได้เหมือน feel ได้อยู่บ้าน ในเรื่องของราคา ราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้นค่ะ ราคา max special ก็อยู่แค่ไม่เกิน 90 บาท แล้วก็ในเรื่องของที่จอดรถค่ะ เรามีที่จอดรถกว้างขวางรองรับได้รถได้ประมาณ 20-30 คันเลย เราก็ใช้ความที่เป็นตัวตนของเรานะคะนำเสนอ friendly พูดคุยลูกค้า take care กันพูดคุยกัน แล้วก็จดจำลูกค้าว่าคนนี้ชอบดื่มอะไร คนนี้ชอบทานอะไร แล้วก็ พูดคุยกับเขาได้มีการแลกเปลี่ยนไอเดียกัน ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ ที่ทำให้หลาย ๆ คนพอผ่านมาที่นี่ก็อาจจะนึกถึงอิ่มสบายถ้าผ่านมาแถวๆมาบตาพุดนะคะ ก็มาที่ร้านอิ่มสบายคาเฟ่ได้เลยค่ะสำหรับคนรักกาแฟสำหรับครอบครัวสำหรับเด็ก ๆ ที่ชอบทานขนม หรือว่าสำหรับคุณตาคุณยายที่อยากจะมาดื่มชาร้อนก็มาที่อิ่มสบายคาเฟ่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ